เจ้าเด้ตอกอเด้มเบาจะนะเด้มเบาเลยเจยมดถั่วงองไงมูจะหอารู้เหี้ยจอเหี้ยเด้มเบาเลยอยา,า,าทำมดทาเจมดหนึ่งดอดอ,ดอ,ดอดก็สีข้าว ตอน,นีน,กนอกรอหนซ่งข้านะเจดก็รนนูง้วง่าบาอ้น่เปียย่ครบเอประมาณจินาทีหรือเจเมื่อนึกเดาจอเสอรู้ตาย Chim ba quất gió Ba quất gió sài cây Chào cây tí nô. Hãy subscribe cho 反正我多。 ba lũ tài thì muốn cha hào thì muốn nghề đồ ôi kề cha qua chó chỉ lưu xua อย่างวันหนึ่งคนให้เข้ากันวันหนึ่งชีดอเดี๋ยวกูมากูจะรถดีก่อนหนึ่งว,วันรถเศร้า่งเที่ยวกา cái này cháu đã chi, con này của của cho lên rồi cuộn dây xì năm lại tứ lại rồi, con đơn đứng. cháu nào, mẹ yeah, mận nào cháu, mẹ mận nào cháu มันเป็นคนให้เข้ากันเต่าเนาะน้อเนาะซื้อเจ้าเลย